สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมา หาวิธีคำนวณหลอตแบบง่ายๆ สำหรับมือใหม่อย่างเราๆนะครับมาฝาก คืออันนี้ก็ผมก็ได้มาจาก ในกลุ่มในไลน์ในเฟซนะครับ ก็ คิดว่ามันก็เป็นพื้นฐาน แล้วก็เป็นคำถามที่มือใหม่อย่างเราๆเนี่ย ต้องการคำตอบนะครับ อย่างผมก็เหมือนกัน เนี่ย ผมเป็นบัญชีเซ็นนะครับ มีอยู่ 17,400 อันเนี้ย ผมจะออกหลอตเท่าไหร่ ผมจะซื้อได้กี่ไม้ก็ว่ากันไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่ผมสแกนสัญญาณ จากคลิปที่แล้วก็อันนั้นแหละ ก็ใช้ ไอเนี้ย จุดเข้านะครับ จุดเข้า จุดเข้าจุดออก เข้าจุดนี้ก็ออกจุดนี้ แต่มันก็รีเพนนะครับ ก็เป็นถือว่า ดูเป็นแนว ถ้าลูกศรขึ้นเราก็เตรียมตัวนะครับ อาจจะเข้าไปล็อตน้อยๆก่อน แต่อันนี้ผมจะ มาลองคำนวณดูนะครับ ตามระบบก็คือทุนหาร 100 นะครับ แล้วก็คูณ 0.02 อย่างของผมนี่ 17,000 มันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราตีตัวเลขกลมๆมันก็จะง่ายนะครับ สมมตินะครับ 17000 หาร 100 มันก็ได้ 170 ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปคูณกับ 0.02 ก็จะได้หลอต อยู่ที่ 3.4 นะครับ 3.4 อันนี้คือสูงสุดนะครับ คือเราห้ามเกินนะครับ ออกหลอตห้ามเกินนี้นะครับ ถ้าเกินแล้วลากมันอาจจะเจ๊งได้ง่าย อย่างเอ้า แล้วอย่างนี้ล่ะ คือถ้าเข้าไม้เดียวก็เข้าได้ไม่เกิน 3 อ่ะ 3.4 ก็ จัดเข้าไปหลอต 3 ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ในกรณี เซ็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ผมจะลองวันจันทร์นี้นะครับ ผมจะออก <laughs> ผมจะซื้อ ไอ้พวกเนี้ย สมมุติ 11 ตัวเนี้ย ผมจะเข้า ยังไง ผมก็จะเอา 11 มาหารอันนี้ดูเนาะ หาร 11 เท่ากับ 0.3 นะครับ ผมก็จะได้หลอต 0.3 นะครับ ผมก็จะ ใส่ได้ 11 ตัว 10 3คูณ10ก็ได้3เนาะ อีกอันหนึ่งก็เป็น ประมาณนั้นนะครับ3จุดเพราะว่าเราได้ 3.4 หลอด 11 ไม้ ผมก็จะเข้า คือถ้ามั่นใจมาก คือผมอยากจะลองทฤษฎีด้วยนะครับว่าไอ้ arrow เนี่ย มันแม่นจริงไหม มันจะ repaint ขึ้นไปให้เราตายหรือเปล่า แต่เท่าที่ดู เข้าทุกไม้มันก็มั่นใจหมดเลยครับ <laughs> ที่จริงก็ ลองสัก 0.01 ก่อนก็ได้นะครับ 0.01 แต่มันเป็นบัญชีเซนมันก็จะไม่ อันนี้คือมันคำนวณการทนลากทนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คือหลอดรวมอย่าให้เกินเท่าไหร่นะ 3.4 เนี่ย ของเราก็จะทนลากไปได้ ได้ยาวหน่อยนะครับ ยังไงก็ มาลองดูวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ด้วยนะครับว่า เอ๊ะมันเข้ายังไงวะ อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปิดได้หรือเปล่า buy ไว้เลยได้ไหม buy ไม่ได้ดิ ต้อง sell วิธีเปิดเนาะ เราก็ดูจุดตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะรอให้มัน วันจันทร์เสร็จกราฟมันวิ่งเราก็ new order เลย ใส่หลอดเข้าไปเท่าไหร่นะ ผมเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 0.3 นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ 0.3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ได้นะครับ 0.3 นะ pending order ก็ได้นะครับ มันก็จะมี buy limit sell limit อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปศึกษานะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อตรงราคาที่มันเปิดขึ้นมาเลยแล้วกันวันจันทร์เนาะ ก็นี้นะครับ ก็เป็นวิธีคำนวณหลอดอย่างง่ายนะครับ ใครมีเงินทุนเท่าไหร่ก็ ลอง คำนวณดูนะครับ บางคนเป็น US ดอลลาร์ ก็ใส่ไป บางคนมี100เหรียญสมมุติ100เหรียญ 100เหรียญทำยังไง 100 หาร 100ได้เท่าไหร่ ได้ 1 1 ไปคูณ 0.02 ปึ๊บ ก็ได้ 0.02 คือถ้ามีทุน100เหรียญนะครับ เข้าได้ไม่เกิน 0.02 นะ ถ้าเราจะแบ่ง 2 ไม้ก็แบ่งเป็น 0.01 2 ไม้นะ ประมาณนั้นนะครับ คือมันจะปลอดภัยกับพอร์ตเราอ่ะ 0.01 ลากไปเหอะ คือมันโอกาสล้าง น้อยมากนะครับ นี่คือเป็น อาจจะ วิธีคำนวณหลอตแบบ ไม่เสี่ยงมากนะครับ ผมก็ว่ามันโอเคอยู่นะ สำหรับมือใหม่คือเราก็เทรดไป ให้เพื่อให้มันได้ความรู้ไป ไม่จำเป็นต้องรีบ ไปดูพวกอะไรล่ะให้เขาโชว์พอร์ตให้เราเข้ากลุ่มสมัคร IB อ่ะเขาก็โชว์ วันละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเราก็อย่าไป หวังตัวนั้นเร็วมากเพราะว่าเราเพิ่งเข้าสนามใหม่ก็เหมือนนักฟุตบอลแหละครับ ก็ฝึกจาก basic ไปก่อนเก็บประสบการณ์ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ พยุงพอร์ตให้เราพยุงพอร์ตของเราอย่าให้มันล้าง แล้วก็ออกหลอตก็อย่าพยายามเบิ้ลไม้มากนะครับอย่างสมมุติตรงเนี้ยถ้าเข้า ลูกศรมันอาจจะขึ้นตรงนี้ เราอาจ เข้าตรงนี้เสร็จเราอาจจะต้องเผื่อไม้มาเผื่อมัน retrace มาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ อาจจะขึ้นมาตรงนี้นู่นนะ ขึ้นไปอีกตั้งสูงนะครับ เราอาจจะผิดทางก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นตรงนี้แล้วเรา buy ไว้ เราก็อาจจะมาขายแถวนี้ คือมันบอกไม่ได้นะครับว่ามัน จะลงหรือมันจะไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เผื่อไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามั่นใจมากใส่เต็มที่แล้วมันขึ้นต่ออย่างเงี้ยเราก็จะผิดทาง ถ้าให้ดีก็เขาก็บอกว่าต้องมี stop loss นะสมมติเราซื้อ buy sell ตรงนี้แล้วมันเกิดมาตรงนี้ ทะลุไอ้แนว ต้านเดิมไป เราอาจจะ cut loss ไหมก็คือขายทิ้งขาย ขาดทุนนะครับแล้วก็มารอให้มันเกิดสัญญาณที่จุดถัดไป ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วขึ้นมาต่อเราจะยังไงเราจะเอาไม้นี้ไว้ หรือว่าเราจะขายทิ้ง ถ้ามันทะลุยอดนี้เราไปนะทะลุไป ถ้าเราขายทิ้งปั๊บเราก็จะขาดทุนนิดหน่อยแล้วเราก็มารอให้ไอ้ สัญญาณตัวนี้มันขึ้นใหม่ เราก็มา sell ตรงนี้ใหม่ หรือว่าเราจะคงไว้ทุกไม้เลย1 2 3เราก็จะมี3ไม้ แล้วก็รอให้มันลงมาอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงนะครับ คือมันเป็นไปได้ทุกทาง ถึงแม้จะเรียนเหมือนกัน แต่การแก้ไขการออกไม้การคิดมันเป็นไปได้ ทุกทิศทุกทางนะครับนะก็เผื่อไว้ คือพยายามอย่าให้ล้างพอร์ต ถ้ามันบวกมา เราก็ ปิดกำไรก่อนก็ได้ช่วงใหม่ๆนะครับ จะได้มีกำลังใจเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเทรดไปด้วยกันนั่นแหละครับ ผมจะทำให้ดูว่าทฤษฎี ไอเนี้ย จุดเข้าเนี่ยแล้วก็ ไอ lot ที่คำนวณไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า รู้กันแน่นอนครับ <laughs> อาทิตย์ ช่วงนี้ก็เอา วิธีนี้ไปลอง คำนวณหลอดดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน มือใหม่ที่กำลังอยากจะลองศึกษา ครับ สวัสดีครับ